ทุกคน นี่จะมาเล่นเกม Free Fire เออ เลเวลต่ำๆเออ ไม่เคยเล่นเนี่ย เพิ่งหัดเล่น ไปเจอในเกมเลยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สู้อย่างมีสไตล์ เกาะสวรรค์ด้วย เดี๋ยวให้ให้ให้เพื่อนนำดีกว่า ลงไม่เก่งด้วย อืม ลงไหนเพื่อน ลงไหนเพื่อน มาร์กไหนดิเพื่อน ลงไหนวะ ลงไหน ลงไหน อ๋อ นั่นเหรอ โอเค ไป เจ้าหมาน้อย โรงงานอ่ะ โอเค โรงงานก็โรงงานดิเว้ย มาลงเลย ดิ่งเลยเพื่อน ดิ่งเลย เอ้ย เอาไงวะ มีใครตามมาวะเนี่ย อุ้ย มีเว้ยหนึ่งคนเว้ย ข้างหลังหนึ่งคน หนึ่งคน ซิกแซกหน่อย วู้ฮู้ ลงไปเลย กำลังลงมาเลย มีปืนเปล่า ไม่ใช่ว่าลงข้างหน้าเพื่อนเหรอ อะจอย ลูกซอง ลูกซอง รับไป ซัดไป เออ นั่นแหละ ยิงหัวแม่งเลย ไม่นะ เออ ไปไหนเพื่อน ไปไหนตอนนี้เพื่อน ผมเล่นไม่เก่งอ่ะ เฮ้ย ลงข้างล่างเหรอ ไปเลย อ้อ เฮ้ย มีเสียงมอไซค์มาเพื่อน ทางไหนเพื่อน ไปดูแผนที่นี่ โอ้ นัว ฝั่งนัว โอเค อะไรวะ เฮ้ย ไปไปไป เฮ้ย ข้างหน้าเพื่อน เฮ้ย มันไปทางนู้นแล้วเพื่อน ไปเร็ว ไปดัก ไปดัก ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวจะซัด เดี๋ยวผมจัดการเอง ซัดหัวแม่งเดี๋ยว ไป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  วิ่งไปเลย เฮ้ย ยิงกันเหรอเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย มาช่วยเลย ข้างหน้าเพื่อน ยิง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 นี่แหละ ลงไปตัวนึงเพื่อน ยิงอีกตัวนึงเพื่อน เฮ้ย ซ้ำเหรอ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อน เอาเพื่อน ไปข้างหน้าเพื่อน เฮ้ย ยิงมันดิ เฮ้ย ไอตัววะ เฮ้ย อะไรวะ ยิงอีกทีดิ เฮ้ย โอ้ ไม่โดนเว้ย ต้องสลับสกอร์นี่นะ กระสุนหมด ชิบหายแล้วเว้ย เฮ้ย ช่างมันเถอะ ไปทางนี้กว่า ไปเอาเห็ด โอ้ย เห็ดอยู่ข้างหน้า ไปเอาเห็ด กินเห็ดก่อน เออ เพิ่มพลัง พลังเหลืองแห่งเห็ด บุชิโนะ <laughs> มั่วอะไรกู มั่วแล้ว บุชิโนะอะไรวะ เดี๋ยวขึ้นรถ เพื่อนขึ้นคัน ผมขึ้นคันไป ผมมอไซค์แดงอยู่แล้ว ผมสายเหลือง สายแดง อุ้ย ไปเลย ไปเลย ไปไหนตามเพื่อนไปกว่า เพื่อนไปไหน เดี๋ยวตามไปเพื่อน อืม เออเว้ยเกมก็มันดีว่ะไม่เคยเล่นว่ะทุกคน นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกรอบหลายปีที่ไม่เคยเล่นไอ้ Battle Royale อะไรพวกนี้ ลองเล่นดูดิ ก็มันอยู่นะ เออ เฮ้ยอะไรวะ คนโดดทำไมเพื่อนมีอะไรเพื่อน เฮ้ยมีศัตรูเหรอข้างหน้าเพื่อน เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย โอ้กระสุนก็ไม่มีมี ลูกซอง จะสู้เขาไหวปะเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าเพื่อนยิงมาเลยเพื่อน เดี๋ยวผมช่วยซ้ำเอง เอาเลย <laughs> ตายห่าไปเลยครับ เออเดี๋ยวผมซ้ำเองนะที่ผมอยู่แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งตายห่าไปเลย ของของนี่มีกระสุน อืมหืมดูสิเท่ไหมอ่ะ โอ้โหเท่เว้ยมีมีเขาด้วยโอ้โหมีคนมานี่แน่นี่นะมาเลยมาเลย มาเลยลงไปเลยเลยลงไปเลยไปเลยฮ่าฮ่า เพื่อนไปไหนเดี๋ยวเราด้วยเพื่อนโอ้ เก็บไป เก็บไปหนึ่งอยู่ไหนไหนเพื่อน ไหนเพื่อนไหนเพื่อนเห็นเปล่าเห็นเหรอเห็นเหรอเอ้ยอยู่นี่ก่อนอยู่ เอาอยู่ในวงใช่ไหมเพื่อน อ่ะเพื่อนไม่ตอบว่ะ เอ้ยเข้าบ้านดีกว่าเพื่อนมามามาเดี๋ยวผมนำต่อ นี่เจย ชึบอะไรวะอูซี่อ่ะไม่ได้อูซี่มีแล้ว เก็บมาแล้วอูซี่โอ ไม่มีอะไรสักอย่างเลยในตัวผมเนี่ย เอาไปหาปืนเท่ๆหน่อยดิ skin โอ้ skin อะไรวะเนี่ย ไม่สวยเลยวะ แต่ช่างมันเถอะนะเกมนี้อยู่ที่ฝีมือเว้ยและเงินทองใช่เปล่าเขาบอกอย่างนั้น เขาว่าเกมนี้เป็นเกมเด็กน้อยแต่ว่าผมว่าเด็กน้อยก็มันอยู่นะเด็กน้อยอะไรวะ ยิงก็ยากเหมือนกันเนี่ย อืม โอ้ยผมก็มีสัตว์เลี้ยงเว้ยเขาแถมให้ <laughs> เปิดมาเขาก็อ่ะเพื่อนนี่ไงอะไรวะเนี่ยที่เพื่อนอยากได้ลูกซองสั้นหรือเปล่า ลูกซองควงอ่ะ ที่เขาเรียกใน Free Fire ลูกซองควงอ่ะ ควงอ่ะควงอ่ะไอเอาควงควงนี่อ่ะเพื่อนมามาเพื่อนเพื่อนขึ้นมาบนนี้บนนี้เออนู่นเห็นเบาที่ mark อ่ะ พูดคนเดียวอยู่ได้เรา ไหนวะ ไหนว่าไหนว่าไหนว่าได้ยินเสียงเมื่อกี้เอานู่นไง โอ้โอ้ยิง เกมมันยิงไอ้วะ auto lock เหรอ ยิง ยากแต่ว่าง่ายนะมันมีจุดแดงๆอ่ะมันไม่เหมือนอีกเกมหนึ่ง ไอ้นั้นสมจริงกว่าผมว่านะไอ้นี่ไม่สมจริงแต่ว่าก็เล่นได้ ของเราไปเอาของ เฮ้ย หลบหลบแหมโอ้นู่นนู่นนู่นเห็นเลยนู่นแดงแดงไอ้ข้างหลังก็มาอุ้ยยิงแม่งเลยวิ อืม โชว์ฝีมือห่วยๆนะเว้ย นี่ นี่ ช่วยไก่มันดูสิเอ้ยกูก็เล่นเก่งนะเว้ยโอ้ พูดไม่ชัดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเพื่อน เออ พูดชัดเดี๋ยวก็ว่าเป็นคนไทย อันนี้ไม่ใช่คนไทยนะอีนี่อีนี่เป็นคนต่างชาตินะอีนี่ เฮ้ยมีเสียงปืนเว้ย ใครยิงมาเพื่อนยิงโอ้เพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงเลย ยิงแบบไม่รอเลยกูเล่นไม่เก่งรอสิเพื่อนเฮ้ย เออตามเพื่อนดีกว่า เก็บของคนคนอื่นนี่ ชอบที่สุดเลยลาดคนอื่นก็ชอบแนวผมเลยแหละ เล่นเกมยิงปืนชอบลาดคนอื่น เออ ไม่โชว์เก่งไม่เป็นไรเว้ยโชว์กากนี่แหละ เดี๋ยวก็หาว่าผม เมาอีกพูดมัว ไม่ได้มั่วนะพูดมั่วมั่ว <laughs> ลิ้นพันเพื่อนลิ้นพันเพื่อน เออเว้ย เฮ้ยมีคนยิงเว้ยมีคนยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนยิงเว้ยโอ้ยนี่นะนี่นี่นี่โชว์โชว์แล้วเขาเรียกว่า โอ้เพื่อนละเว้ย กูตายโชว์เนื้อแล้วเนี่ยไม่เนื้ออีกอู้ ไม่เป็นไร เล่นด้วยกันให้เคียวกันได้ไม่เป็นไรไม่ได้บ้าเคียวขนาดนั้น ไม่เหมือนคนบางคนนะเว้ยเล่นเกมไอ้โชว์เหนือเพื่อนโอ้เล่นไม่เก่งเล่นในคอม เออกูเล่นมือถือเนี่ย เก่งป่ะล่ะเออฮะ กูพูดของกูคนเดียวนี่แหละ อืม เพื่อนแม่งไม่ได้ยินหรอก แต่แม่งได้ยินกูหัวเราะกูตายหา กูพูดไม่ชัดขนาดนี้ คนดูก็ น่าจะหัวเราะนะเอ้ย กูไม่ใช่เขมรด้วยนะเว้ยเดี๋ยวมึงหากูเขมรพม่าอีก อืม ฟังสำเนียงเองกัน ไปวิ่งเออ โอ้โหนี่ท่านารูโตะ นารูโตะนี่นินจาก็มาด้วยนะครับนินจาก็มาครับ วิ่งไปวิ่งไป หาเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอาเพื่อนมัน นอกวงนี่หว่าเอ้ยกลับไปกลับไป นู่นนู่นฝั่งนู่นเพื่อน เพื่อนแม่งอะไรของเพื่อนวะ ไปเลย นี่นินจานารูโตะ เอ้ยวงเอ้ยอยู่ใกล้ๆวงมาร์กไอ้เลย หอนาฬิกาแล้วเปล่าวะเขาเรียกยังไงวะนั่นน่ะ เอ้ย ยาฮู ไป เฮ้ยเฮ้ยน่าจะเห็นคนเว้ย เฮ้ยเห็นหรือเปล่าวะ เฮ้ยยาฮู ยาฮู ยาฮู อืมลูกซองไม่เอาแล้วเอ้ยคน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  นี่นี่คนคนนี่นี่เดี๋ยวเอา sniper ยิงแม่ง พี เอ็น อาร์ อะไรวะเนี่ยนี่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 อืม ไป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  เฮ้ยวงมาแล้วเพื่อน วิ่งวิ่งวิ่ง นี่นี่ซิกแซกครับนินจานารูโตะ อันนี้ก็คือ นารูโปะ นารูโปะนะครับอืมไม่ใช่นารูโตะนะครับนารูโปะนี่ตาย โอ้โหแค่ผ่านก็ตายครับอืมอืมแม่งจะเทพไปไหนวะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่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 ยิงอะไรไม่รู้ยิงบอทอ่ะอืมล้มไปดิ เออ เล่นไม่เก่งเนี่ยเล่นไม่เก่งนี่เจอเจอนี่ไหนนี่ จัดการลูกน้อง <laughs> เพื่อนกลายเป็นลูกน้องแล้วฆ่าลูกน้องอืมดีมาก อยู่กับพี่ก็ต้องเก่งแล้ว เฮ้ย โชว์ช่วยเด็กมันดูหน่อยดิ จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าในวันนี้ดิ เออนี่ อืมอืมไปไอดับไอดับครับไอดับ จะเอาไอดับนี่หน่อยไปดูได้มีอะไรในไอดับ จะมี เอ ดับเบิลยู หรือเปล่าอะไรวะเนี่ย นี่ กูจะเอาไอ้นี่กูจะเอาไอ้นี่โอ้เอาอะไรของกูเนี่ย ช่างมันเถอะไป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  เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยมีคนเพื่อนมีคนมีคนนี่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  นี่ เพื่อนช้านี่หว่า เร็วกว่านี้ก็ คง เสร็จเพื่อนแน่เลยอืมอืม กระโดด จิงโจ้เลยเพื่อน เกราะสี่ มันโกรธใครแล้วเกราะสี่ไป จะวิ่งเข้าไปในบ้านดีกว่า มันก็กล่องศพ อืมอืม เฮ้ยข้างบนเพื่อน เร็วเร็วเร็วขึ้นไปข้างบนเพื่อน ดูสิ จะเจอใครบ้างข้างบนเนี่ยกำลังปะทะมันๆอยู่เนี่ย เฮ้ยอู้ข้างหลังก็มา ชิบหายแล้ว เอายังไงเพื่อน เฮ้ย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 ข้างในวะ ข้างในเพื่อนเพื่อนทางนี้เพื่อน นู่นนู่นนู่นมาแล้วนู่น ผมเห็นเออฝั่งนู้นฝั่งนู้นนู้นนู้นเห็นบ้านู้น อืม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  สวนละสวนละสวนละอืม เจอสกาสกาเฮชสกาเอล นี่ อืมอืมมาดิมาดิอืมอืมอืม อืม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  ไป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  ใครว่าอยู่ในบทว่า เหลือเก้าคนนี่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 เปิดไปเหลือเจ็ด เหลืออีกห้าเจ็ดพร้อมกับพวกเรานี่แหละสองคน ข้างล่างก็มี ไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยสัตว์หัวไม่เลยเพื่อนโทษนะเพื่อน โทษทีเพื่อน มึงอย่าโกรธกูนะเพื่อนอุ้ยข้างหน้าเพื่อน มึงก็ช้านะเพื่อนเอ้ย มึงเร็วกว่ากูก็โอเคนะ เออไหนวะ ไม่เห็นตัววะ เหลือหกสี่คนแล้ว น้องข้างหน้าเพื่อนนะไม่ยิงวะอืมเดี๋ยวกูยิงนี่ยิงเลยเพื่อนเดี๋ยวให้ให้คิว ต้องกูยิงเองดีกว่า เพื่อนคงโกรธเราน่าดูเลยนะเพื่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ สุดท้ายแล้วเพื่อนสุดท้ายหาหาเร็ว คนสุดท้ายใครจะคิวได้ ดูสิ อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ข้างหลังผมนี่ นี่นี่เพื่อนมาเร็วยิงสิยิงยิงให้เพื่อนยิงเลยเอาเลยยิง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  เดี๋ยวให้เพื่อนยิง ให้เพื่อนปิดงานปิดจ็อบยิงเลยเพื่อน เอ้ยเพื่อนทำไมไม่ยิงวะยิงให้เองดีกว่า เร็วสิยิงดิ ยิงมันสิเพื่อน ยิงบอทดิ อืมยิงกับบอทได้ที่หนึ่งนี่ หลังหน่อยโอ้โห อย่าลืมติดตามกูด้วยนะทุกคนที่ดูเนี่ยอย่าลืมติดตามกูด้วย โอเค